ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมทำตัวมาดี ที่ผมได้ทำอย่างลงไปแล้วบ่กึดครับ ต่อไปผมจะบ่ทำแล้วครับ ผมจะทำอย่างแล้วผมจะกึดก่อนครับพี่ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมทำตัวมาดี ผมก็ขอโทษคนเชียงใหม่ด้วยนะครับ ผมก็ขอโทษเชียงใหม่ที่ทำให้เชียงใหม่เสื่อมเสีย ผมก็ขอโทษหางดงนะครับ ที่ทำให้หางดงเสื่อมเสียครับ ผมก็เป็นคนธรรมดานะครับ ผมก็รู้สึกผิดครับ ที่ผมทำลงไปแล้ว โดยบ่กึดก่อนที่จะทำครับ ครับ ผมก็ขอโทษนะครับ ที่ผมบ่กึดแท้ๆครับ ผมขอโทษนะครับ ผมก็ ขอโทษ ไอ้ติ๊ก ขอโทษ ไอ้ผู้คนด้วยนะครับ ที่ผมทำแล้วทำให้ไอ้ไอ้ทำให้วงการรถดันโลทำให้วงการคลาสสิกเสื่อมเสียครับ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมทำคลิปนี้ ผมอยากขอโทษจากใจแท้ๆครับ ผมขอโทษนะครับ ขอโทษครับพี่